พี่ไปปล่อยน้องตรงมหาสมุทรนะ
มันไหลไม่หยุดเลย
เขาจะเอาเคสเขาชนอย่างนี้แหละ
ที่ยังไม่ทันสุดเลยอันนี้เขาเรียกว่าเวรกรรมใช่ไหม
มีพวกเราปะ
เขือไป
โดนอีกแล้วเหรอ
ไป
ไม่โดนเคสอุ้มเดี๋ยวมันมีจับโรงพยาบาลด้วยกูดักให้ด้านหลังนะสองตัว
ลงมาแล้วมันมีสองตัวมีสองตัว
ใครอุ้มแถวเนี่ย
ตามมึงก็แบ่งหน้าหลังไปเลย
ไม่ต้องยิงก็ได้นะ
ใครจะเหิน
เราลุมเบิร์ดไปเลย
หน้าหลังไปเลยไอ้ยังมีดเบิร์ดไปเลย
มีพวกเราป่ะพี่เสาสี่
เพื่อน
ฮอสนามบินล่างฟังกูหน่อยนะฮอสนามบินล่าง
กูใหญ่อยู่ไหนอะโดนไล่อยู่เลย ไอบี
จบหน่อย
บอกเพื่อนบอกพี่
เดินตำรวจหนึ่งคันเดินฮอหนึ่งคันกับตำรวจ
หากูเอาอะหนองฟานนะ โอ้โห จิ๋ว ไปอยู่ยอดเขาหิมาลัยให้กูอะ ชิวชิว ประมาณ10 นาทีอะ พอมากูปล่อยซบเลยแหละ กูปล่อยซบแบบอยู่ในดึกดำบรรพ์อะ นู่นน่ะ หาเอาอะกลางน้ำอ่ะกูไปกลางน้ำอ่ะ นู่นน่ะ กูไปกลางน้ำตรงนู้นนะ กดอามาดิน้องเหลือกี่นาที
อีกนานพี่ครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
เวอร์ไป
ไม่เวอร์พูดจริง
เอาดีๆเอาดีๆมันจะจบแล้วเนี่ยอีก2
27 27
27
มันโดดร่มมันใช้เวลาเท่าไหร่พี่กว่าจะถึงพื้นอ่ะ
15 นาทีครับ
มันนานจัด
ถ้าคนแบบไม่เร่งนะอย่างพี่มันเร่งแบบตอนลงมาไงถ้าไม่เร่งก็ประมาณ15 นาทีครับ เดี๋ยวพี่ไปปล่อยน้องตรงมหาสมุทรนะ
ฮะ มันจะมาช่วยยังไงอ่ะ
เอาก็ศพน้องก็ เสี่ยงเอาไง
แล้วพี่จะกลับยังไง
ทุดง แบบ น้องเข้าไปปุ๊บหมอไม่เจอเองชื่ออะไรนะ
ครับผมชื่อลิกกี้
อ๋อลิกกี้ อันนี้ชื่อตอดมี่นะ
พาพี่ตอดมี่
<laughs> แล้วแบบอยู่อย่างสูงอะ
พี่ว่ามันอุ้มง่ายไหมเพราะว่ามีแต่C7อะ
มันก็ถามว่าง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายถามว่ายากไหมมันก็ไม่ยากอะมันพอดีอะ
ก็ก่อนยากกว่าอยู่แล้วใช่ไหมมันมีรถเยอะ
ใช่ พี่โต้ลมอยู่เนี่ยน้อง ดันให้มันขึ้นอ่ะ
อันนี้หน้าชาหมดแล้วป่ะครับเนี่ย ลมตีอ่ะ ที่ไม่ใส่วงใส่แว่น
เขาเรียกว่าใส่แว่นเก็บทรง แกล้งผีเหรอ
แต่มันจริงพี่ story เนี่ย
ปล่อยของจากที่ พี่มีร่ม2 อันนะ เดี๋ยวไปกระโดดอีกรอบหนึ่งปะ
โอ้พี่เอ้ยมันก็กว่าพี่จะขึ้นไปมันก็เออแล้วอะ โคตรนานเลย
ใช่เหรอ
พี่โดดตั้งแต่มันประมาณเหลือประมาณ30กว่านาทีอะ
ตอนนี้
มันเหลือ25แล้ว ถ้าสมมุติว่ามันโดนยิงกลางอากาศเนี่ยมันลบมันหลุดไหม
หลุดดิ
อ๋อ
แต่น้องเอาไปเรื่อยๆเลย
พี่ไปเลย
นู่นนะเห็นไหมน่ะ แล้วกูกลับไงเนี่ย
ก็ใช่ไง พี่ไม่วนไปเกาะข้างหลังหน่อยเหรอ
เดี๋ยวหรอกเดี๋ยวฮอมา ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ ไอ้นี่เอา ใช้พลังพิเศษของพี่เอาตายแล้วก็เรียกหมอ ระวังโดนไอ้เข้กินนะไอ้หลามอะรู้จักไอ้หลามปะปลาฉลามอะมันมีนะ
ไม่ก็กลัวอยู่ครับกลัวอยู่ มีเลือดไหลด้วยเนี่ยปลาฉลามชอบเลย เอาจริงๆพี่วนไปตรงเกาะมันก็ได้นะจะได้ใกล้ๆหน่อย มันก็จะเอออยู่แล้วนี่มัน20 นาทีเอง
เออมันจะหล่นละเจอกันห้องเลยพี่ต้องปล่อยศพน้องละ
เจอกันครับพี่โชคดีครับ ให้ผมบอกตัวเองโชคดี
หวังว่ามี และโคตรลึกเลยนะกูบอกก่อน
จมด้วยเหรอ
ก็มาหาสมุทรอะ
โอ้
ลงไปเลยแล้วกัน เจอกันตรงนี้นะ
ครับพี่เอาเลย
และคลื่นแรงด้วยนะกูบอกก่อนนะ
ไม่เป็นไรหมอชิว เขามีถังดำน้ำใช่ไหมพี่พวกหมอตำรวจ
ไม่มีหรอก
เอ้า จะช่วยยังไง
อันนี้มันลึกลึกมาก
ใช่ไงแล้วมันจะช่วยยังไงไม่มีถังดำน้ำ
มันจะไม่โดนน้ำเลยอีกนิดนึง อีกนิดนึง <laughs> กูยังไม่ลงกูยังไม่ลงกูยังไม่ลง
โอ้เจอกันพี่เจอกัน
โอ้โห
อีกชิว
มึงดูดิหาไม่เจออ่ะ โอเคเนาะ
โอ้มันไหลไม่หยุดมันไหลไม่หยุดเลย
โอ้โห โอ้เกือบตายเกือบตาย โอ้โอ้โหเหี้ยป่าลาบอ่ะ มึงรู้ไหมว่าหาไม่เจออ่ะกูเคยลงไปข้างล่างสุดอ่ะ ต้องใช้เรือดำน้ำอ่ะ เสียกันไหนชาติเป็ด โอ้ยมึงดูดิลึกไม่ลึกอ่ะมึงดูอ่ะเอากูหาศพมันเจอไหมเนี่ยมองไม่เห็นศพมันแล้วเนี่ยมึงดูอ่ะ ลึกจริงมันลึกครับมันลึกมันลึก ดูดิแป๊บเดียวจะจมแล้วเนี่ยผมปั๊มยาแทบไม่ทันเลย เอาเพลงนี้ฟังไว้กลับดีกว่า โอ้หมอบินไปไหนอะ หมอหาไม่เจอหรอกไอ้เหี้ย
อย่าลงไฟเลยตะจากประสบการณ์ที่ดูมึงมา3 ปีมึงฟรี
เฮ้ยมึงเป็นอะไร ไอ้เหี้ยฟรีพ่อมึงไง แลนอยู่ไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
เอามากูปล่อยนะ
ไม่ได้ป้าช่วยได้ป้า
อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูส่งโลไปกูส่งโลไป
ฟังไอ้บัสก่อน
ฟังคุกใหญ่มุกเข้าเมืองแต่ต้องมีคนช่วยรอคุกช่วยเพื่อนนะ
เ
ดี๋ยวกูอยู่คุก
มาทุกใหญ่เข้ามาเข้าเมืองเลยมา
ทิ้งไอ้นี่นะสอนอนอกเมืองอ่ะบัส
ทิ้งเลยทิ้งเลยเพื่อนทิ้งเลยทิ้งมาเลยมาเลย
โอเคมาโคมาเลยน้องเข้าเมือง
คุกใหญ่เส้นไหนคุกใหญ่เส้นไหนโหล
ตอนนี้มือต้องโฟกัสเคสในมือเคสในมือก่อน
ไหนในเมืองตรงไหน
เอ้ยเขือไอ้ตรงร้านค้าเห็นป่ะเขือ
ในเมืองตรงไหนขอพิกัดหน่อย
ไอ้เฮียกูต้องเอาตัวรอดแล้วอ่ะ
นึงนะเพื่อนน่าจะรอดผมยัดให้
มาตรงนี้มา
เลยพี่พี่ทำกันนี้ไปเลยพี่
ไม่เอาไอ้ยกลงมาตายดิกูไปเจอเมื่อกี้กูหามึงไม่เจอกูก็เลยนี่ขโมยมาข้างล่างกูเข้าห้องน้ำแป๊บนึงได้ปะ
ฮออยู่ตรงแก้ว
เดี๋ยวกูเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
เพื่อนโอเคโอเค
เผื่อพี่เข้าห้องน้ำแป๊บนะ
โอเคพี่โอเคครับ
กำลังไปกำลังไป
สี่เราไล่ตอรอคันนึง
พาเลยนะพี่จ่ายพาไปเลย
โอเค
วงแดงอ่ะ
ไอ้ชนคนเลยว่ะ
อุ๋ยบีเอ็มหลุดเหรอ
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
มันถ่ายลงอะไรอ่ะ
รอแม่งชนคนนี้เหี้ยเล่
มันถ่ายลง
เฮ้ยกูโดนพาวกูโดนพาวสองคันกูโดนพาวสองคัน
พาวไหนพาวไหนพาวไหน
พาวทะเลทรายพาวทะเล
เดี๋ยวมีสองคน
เอ็นดิไปช่วยได้ปะ
คาเมโลคันนึงแล้วก็รถตก
ได้
เมฆอยู่ว่าเมฆ
เขือมาเสาสี่
แล้วผมไม่ได้หลุด
ตรงกระลาดตรงกระลาดล่วงเขือล่วงฟังโก้เขือล่วง
ไหนเนี่ย
ไม่ก็คือสั่งมาเล่น
ทรายพาวทะเลทราย
มาเล่นในเมืองแล้วไปทำไมนอกเมืองอ่ะ
ไม่เอางี้ใครไปช่วยได้ช่วยเฮ้ยที่เหลือ
มึงอย่าแยกเป็นสองกรุ๊ปดิเหี้ย
ฟังนะสนามบินล่างคืออะไรเคลียร์หรือยังอ่ะตำรวจออกหมดยัง
พาวตรงไหนพาวตรงไหนทะเลทรายพี่
พาวเลทรายพาวเลทราย
เล่นได้ปะเนี่ยผมมาอยู่เนี่ย
ตอรอแลนแดงแม่งเป็น10เลย
ฟังไอ้ใครที่อยู่ในเมืองอ่ะกรุ๊ปใหญ่ไอ้กรุ๊ปมากูตั้งกรุ๊ปเองมาหน้าธนาคารหน่อยฮัลโหล
ฟังกูนะมึงนัวเกินเว้ยหน้านั้นไม่น่านัวเว้ย
โอ้ยเฮียขี้ยังไม่ทันสุดเลยมาเป็นเฮียอะไรอีกวะเนี่ยมาชุบดิขี้ยังไม่ทันสุดเลยต้องมาเล่นตอรี่อีกห่วยขี้ก็ปวดแม่งยังแบบไม่ได้ล้างตูดยังก็ต้องมาโอ้เร็วๆดิไปล้างตูดอีเหี้ย เฮ้ย เฮ้ยน้อง มึงไปไหนเนี่ยคนในแก๊งอ่ะ โอ้ เทพสามตากูมาแล้ว ตัวเทพสามตา ไอ้เหี้ยหยกขอโทษนะน้อง กูต้องคานไปก่อนมึง คัดนอกเมืองบ้าง น้องจีฟอร์สเหรอ เวรกรรมตามสนองจัดเลยเฮีย อันนี้เขาเรียกว่าเวรกรรมใช่ไหมนี่ เฮ้ยเร็วๆจะเข้าห้องน้ำอีกรอบ หมอไปไหนวะไอ้เหี้ย รู้ป่ะกูเหมือนอะไรตอนเนี้ยกูเหมือนไอเนี้ย เดี๋ยวกูจะให้คนดูกูเหมือน เนี่ยกูเหมือนอันเนี้ยตอนเนี้ยชีวิตกูอะ เดี๋ยวดูป่ะคืออะไร อะ อีเร็วๆดี โอ้ยเหี้ยเขื่อยังโง่เลยคุยกูเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวอะไรของมันวะ
มันเลยทำให้พวกกูเป็น SMD ในวันนี้เว้ย SMD กูเริ่มกันมาจากวันละบีในทุกๆอย่างที่พวกกูทำมี SMD ยังมีเพื่อนทุกประสบการณ์ทำให้เป็นใจแค่ SMD เรากอดกันไว้แม้ล้มกี่ครั้งก็ไม่เป็นไรเรื่องเมื่อวานเป็นแค่อดีตเพราะไม่มีแรงกัดฟันพวกกูไม่เคยเสียใจยินดีที่เราได้รู้จักกัน SMD ไม่ SMD กูเริ่มกันมาจากวันละบีในทุกๆอย่างที่